ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในคลิปแนะนำเกมมือถือ ซึ่งเกมมือถือที่ผมจะหยิบมาแนะนำทุกคนในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Morimens นะครับ เกมนี้ก็จะมาเป็นเกมแนวเดินตามช่องเดินตามตาราง ส่วนการต่อสู้ของตัวเกมเนี่ยก็จะมาเป็นเกมแนว turn-based นะครับ ใช้การ์ดในการออก skill แต่ละ turn เนี่ยมันก็จะมีการจำกัดแต้มว่าเราจะสามารถออกได้กี่ skill นะ และตัวเกมเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่จะเน้นเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของตัวเกมเนี่ยก็น่าจะดีนะครับเพราะตัวเกมเหมือนว่าจะเน้นขายเนื้อเรื่องมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพนะ และตัวเกมก็รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้ผมก็เดินทางผ่านบทนำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างนานอยู่นะสำหรับบทนำเพราะมันจะมีการแนะนำเนื้อเรื่องภายในตัวเกม แล้วก็สอนเราเล่นด้วยนะครับ กว่าจะหลุดมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควร ทีนี้เรามาต่อกันที่บทที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับผมก็ไปที่1-2 กันนะ การต่อสู้ก็จะมีการแนะนำนะครับผมว่าตัวละครที่เราจะได้เจอตามด่านเนี่ยจะเป็นตัวอะไรบ้าง แล้วก็จะมีตัวอย่างรางวัลนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราผ่านมาแล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าผมผ่านครั้งแรกเนี่ยก็จะได้รับหมดนี่เลยนะ ก็กดการสืบสวนไปครับ มาในส่วนของการจัดทีมเราจะสามารถทำการจัดทีมได้สูงสุดที่ 4 ตัวละครตามนี้เลย ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะสามารถใส่ไอ้วงล้อชีวิตตรงนี้เข้ามาได้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะขอใส่เป็นแค่ตัวเดียว ตามที่ตัวเกมแนะนำก่อนแล้วกัน และก็จะมีในส่วนของ skill ที่เป็น skill core มั้งผมขอเรียกแบบนี้น่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่านะ skill core ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงในหัวนะครับที่เวลาเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ศัตรูอ่อนแอเปราะบางเป็นระยะเวลา 1 รอบนะครับก็จะมีการขโมยพลังโจมตีออกจากศัตรู1หน่วยประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสืบสวนหรือว่ามาเริ่มทำการต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับ ถ้าใครจะอ่านในเรื่องก็สามารถอ่านได้นะครับ แต่ถ้าใครที่เน้น gameplay เนี่ยก็สามารถทำการ skip ได้เลยนะ ตัวเกมผมคิดว่าถ้าเราตั้งใจอ่านเนื้อเรื่องก็น่าจะดีอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่าทั้งฉากประกอบแอนิเมชันตัวละครเวลาพูดคุยกันเนี่ยมันก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ แต่ตัวนี้ผมขอ skip เลยแล้วกัน พาไปดู gameplay กันก่อนว่าเป็นประมาณไหน พูดมาตั้งนานแล้วทุกคนยังไม่ได้เห็น gameplay กันเลยใช่ไหมล่ะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นหน้าต่างการเล่นของเกมนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำการเดินตามช่องไปเรื่อยๆนะครับ บางช่องก็จะได้รับกล่องของขวัญประมาณนี้นะ ก็จะเป็น buff ในการไว้ต่อสู้นะครับ ส่วนบางช่องเนี่ยก็จะเป็นช่องในการต่อสู้แบบนี้เลยนะครับ ก็ก่อนสู้ก็จะมีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะ เดี๋ยวผมจะกดรัวๆเพื่อเข้าไปในการต่อสู้เลยแล้วกันเหมือนว่าตรงนี้เราเจอเด็กเล่ร่อนนะครับ ผมก็สามารถเลือกตอบได้ด้วย เอาละผมเลือกตอบลองดูแล้วกัน เพราะผมก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันว่าเขาพูดคุยเรื่องอะไรกันนะ แล้วก็ตัดมาที่การต่อสู้แล้วนะครับ ก็ในการต่อสู้นะครับจะมีการ์ดนะ ซึ่งแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีตัวเลขด้านบนนะครับ ถามว่าตัวเลขด้านบนตรงนี้มันคืออะไร มันคือค่าที่เราจะใช้ในการใช้การ์ดนั้นๆนะ และแต่ละ turn เนี่ยเราก็จะมี 5 แต้มนะครับ ถ้ามี buff เนี่ยก็จะสามารถ boost ได้มากกว่านี้ ก็ถ้าเกิดว่าผมใช้ไอ้การ์ดนี้ที่มันใช้ 3 แต้มเนี่ย แต้มตัวนี้ผมก็จะหักไป 3 นะครับ ก็จะเหลือ 2 นะ ทีนี้ผมก็จะสามารถปล่อย skill ที่มันใช้ 2 แต้มหรือว่าน้อยกว่าได้เท่านั้นนะครับ แต้มที่ 3 จะไม่สามารถใช้ได้แล้ว ก็เดี๋ยวผมจะทำการปล่อย skill ที่ใช้ 2 แต้มอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ใช้ skill อันนี้นะครับผมที่ไม่ใช้แต้มนะ และพอเราทำการใช้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถทำการกดจบ turn ได้ แต่เมื่อกี้ตัวละครระดับเอเดของผมเนี่ยพอใช้ skill ไปแล้วมันทำการ boost แต้มให้1เพราะผมก็จะขอใช้การ์ดป้องกันตรงนี้นะครับ เพิ่ม buff ป้องกันให้กับทีมนะ ซึ่งหลอดเลือดตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันก็จะใช้เป็นหลอดเลือดแบบรวมกันเลยนั่นเองนะ4ตัวผมก็จะมี 64 หน่วยนะครับ ตัวนี้ผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ skill call ก็ยังกดไม่ได้ skill ulti ของแต่ละตัวละครเนี่ยก็ยังกดไม่ได้ก็จบ turn ไปครับ แต่เหมือนกับว่าด่านนี้ผมน่าจะชนะแบบสบายๆนะ มันก็จะมี debuff ที่เราจะสามารถโดนได้ด้วยนะครับ แบบเมื่อกี้นะ ตรงนี้ถ้าผมทำการปล่อย skill โจมตีอันที่ 2 มอนก็น่าจะตายแล้วนะครับ เอาไม่ตายด้วยนะ งั้นก็ skill ที่ 1 ไปครับ ยังไม่ตายนะครับ อันนี้บาดแผลนะ เวลาผมใช้ก็จะโดนนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นการ buff อะไรสักอย่างหนึ่งนะ และตรงนี้ผมเหลือเป็นแค่การ์ดป้องกัน แล้วก็เหลือแต้มเดียวก็ใช้ได้ เพียงแค่รอบเดียวแล้วก็กดจบ turn ไปนะ แล้วก็โดน damage ต่อเนื่องตายไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่า skill จากตัวอะไรเหมือนกัน คือรูปแบบการเล่นของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ยังมีงงๆเล็กน้อยนะ แล้วพอจบการต่อสู้มันก็จะให้เราเลือกนะครับผมว่าเราต้องการการ์ดใบใหม่อันไหนเข้ามานะ ผมขอเป็นอันนี้ละกัน ม่านฝันสีขาวนะครับผมก็เลือกมาครับ เพราะว่ามันใช้0แต้มน่าจะมีโอกาสได้ใช้บ่อยอ่ะก็ถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะสนใจอยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ไม่งั้นไม่ดูมาถึงตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการดาวน์โหลดเกมกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราจะเด้งมาที่หน้าเว็บไซต์หน้านี้ ให้เราทำการกดคำว่า download for Android ไปได้เลย หลังจากเรากดดาวน์โหลด for Android ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ APK เราทำการกดติดตั้งไฟล์ APK เรียบร้อย และเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป x7 Game อันนี้เลยนะ พอได้แอป x7 Game มาแล้วก็ให้เราทำการเปิดแอปขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ชื่อเกมนะครับ Morimens นะ หลังจากนั้นกดค้นหานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเกมที่ด้านบนสุด ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย ซึ่งตัวเกมเนี่ยรองรับหลายภาษามากๆด้วย ส่วนใครที่โหลดเกมมาแล้วเข้าเกมมาครั้งแรกแล้วตัวเกมเด้งมาที่หน้าล็อกอินแล้วก็ไม่ต้องการที่จะทำการล็อกอินให้มันเสียเวลาด้วยกันจำบัญชีจำเมลหรือไม่ก็จำรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำวิธีในการล็อกอินโดยการใช้เป็นแค่ Gmail อันเดียวนะ พอเราเด้งมาที่หน้านี้เรากดที่มุมด้านล่างนะครับคำว่าเข้าสู่ระบบแล้วก็ลงทะเบียนด้วยอีเมล เราจะเด้งมาที่หน้าเข้าสู่ระบบอีกหน้าหนึ่งนะครับก็ด้านบนเนี่ยให้เราทำการกรอก Gmail ที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินไปได้เลย หลังกรอกเสร็จแล้วมากดคำว่ารับรหัสตรงนี้นะครับมันจะมีโค้ดเนี่ยส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกให้เรานำโค้ดที่เราได้รับมาใส่ที่ช่องรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย และรอบต่อไปที่เราต้องการที่จะล็อกอิน ID เดิมเนี่ยก็ให้เราทำการกรอกอีเมลเดิมแล้วก็กดรับรหัสทำวิธีเดิมได้เลยนะครับเราก็กลับมาที่ตัวเกมกันต่อดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกาชากันเหมือนเดิมนะ เพราะเกมนี้เป็นทีมที่จะมีตัวละครให้จัดถึง 4 ตัว เพราะงั้นมันก็จะพลาดไม่ได้ในการสุ่มกาชาเพื่อหาตัวละครใหม่ๆ ในการมาประดับทีมนั่นเองนะครับหน้าสุ่มกาชาก็อยู่ที่ปลุกตื่นตรงนี้เลยนะ ก็เห็นได้ว่าตัวละครต่างๆ ของตัวเกมเนี่ยเขาทำงาน art มาได้สวยงามมากๆเลยนะ และตัวละครตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว limited นะครับ เพราะมันมีระยะเวลาในการสิ้นสุดเนี่ยอยู่ที่ 28 วันกับอีก 7 ชั่วโมงในวันที่ผมทำคลิปอยู่นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าจะสามารถทำการสุ่มได้สูงสุดทีละ 5 ครั้งนะ มีตู้อื่นอีกไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตู้แบบไหนนะครับ แต่ว่าระยะเวลาจะหมดแล้ว แต่ตัวละครที่ผมถูกใจก็น่าจะเป็นตัวแรกนะครับ ทรงเจดีส่วนนี้ก็จะเป็นอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้ก็ใช้ตัวอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหาจากไหนเหมือนกัน ตู้ด้านบนตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีตู้กาชาหลายตู้มากๆ และผมก็ยังไม่แน่ใจว่าตู้ไหนมันคือที่สุดนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าตู้ไหนเราสุ่มได้เราก็จะสุ่มนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำการสุ่มหาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขาวตาแดงนะ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสเปคของใครหลายๆคนเลย และทุกๆการสุ่ม 5 ครั้งก็จะการันตีตัวละครระดับ SR ด้วย แต่ผมอยากได้ SR ตั้งแต่การสุ่ม 5 ครั้งแรกจะเป็นไปได้ไหมก็กดแบบที่เผลอไปครับ หน้าการสุ่มกาชาก็จะเป็นกุญแจเสียบเข้ามานะครับผมแล้วก็เหมือนว่ารอบนี้ผมน่าจะได้รับตัวละครระดับสูงสุดเพียงแค่ระดับ SR นะเพราะมันเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับ อันนี้มาเป็น R2 แล้วนะครับ ต่อไป SR ได้เป็นตัวอะไรวะเหมือนจะเป็นไม่ใช่ตัวละครนะครับ น่าจะเป็นอาวุธเหลืออะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มาสรุปเกมนี้กันดีกว่านะครับ ก็เป็นเกมที่ภาพ art 2D ตัวละครเนี่ยทำมาได้สวยงามมากๆ และเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะดีนะ เพราะเป็นเกมที่ขายเนื้อเรื่อง ส่วนระบบการต่อสู้ก็เข้าใจง่ายดีนะครับ แต่ก็อาจจะต้องมีการใช้สมองเล็กน้อยในการเล่น ถ้าเราไปเจอด่านที่มันตึงๆ หรือว่ายากจริงๆ ต้องบริหารพลังงานในการใช้การ์ดดีๆว่าเราจะโจมตีหรือว่าจะป้องกันหรือว่าจะฮิวนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ